โอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Rtyou นะครับผม วันนี้เราอยู่กับเว็บ ID เทพนะครับโอเคครับก่อนอื่นเลยเราต้องสมัครสมาชิกก่อนนะครับผม เราก็อยู่กับเว็บ ID เทพนะครับผมวันนี้นะครับพี่เอ็มจะมาสุ่มถ้าปักธงมีทุกช่องโอกาสออก 50% ถ้าสุ่มปืนสุ่มเพชรสุ่มหมัดสุ่ม ID ฮิตสุ่ม ID ท่าปักธงมีทุกช่องอ่ะเดี๋ยวสุ่มท่าปักธงมีทุกช่องกันนะครับสุ่มครั้งละ 99 เครดิตก่อนอื่นนะครับเราต้องไปเติมเครดิตก่อนนะครับผมไปที่เติมเงินครับเติมผ่านซองของขวัญนะครับผมพี่เติมสักครู่นะครับผมโอเคครับพี่ก็ได้เติมเงินเข้ามานะครับ100เครดิตเป็นสุ่มปักธงมีดีทุกช่องนะครับผม นี่นะครับผมมีปักธงเซิร์ฟนอกนะครับผมไอดีคนรวยนะครับแล้วก็ท่าปักธงนะครับผมแบบเพียวๆเลยแล้วก็เช่า3วันเช่า7วันเช่า30วันนะครับเดี๋ยวเรามาลองสุ่มกันเลยนะครับผม99เครดิตป่ะ ยินดีด้วยคุณได้รับท่าปักธง3วันนะครับก็คือเป็นปักธงเช่านะครับผมก่อนจะไปดูหน้าเว็บนะครับเดี๋ยวไปดูเกมสุ่ม FreeFire นะครับก็จะมีสุ่มท่าปักธงนะครับสุ่มไอดีฮิตนะครับสุ่มหมัด สุ่มท่าเต้นปืนสุ่มเพชรนะครับเดี๋ยวไปดูเพชรก่อนเพชรก็จะมีสุดก็ 5,600 เพชรนะครับนี่นะครับผม ID เทพนะครับผู้ติดตาม 6,000 นะครับผม นี่นะครับผม แน่ปักธงเช่าก็ดีนะครับแค่เช่าเล่น3วันก็เอาไว้แอคได้นะครับผมเว็บนี้เลยนะครับ ID เทพนะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปให้นะครับผมโอเคครับผมนี่นะครับก็เป็นปักธงเช่า3วันนะครับเช่าอะไรล่ะเช่า3วันนะครับผมเราไปแอคกันชิวๆเลยนะครับผมนี่นะครับผม
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなく。